ดีครับ20 40ครับโดเรมอนครับ1 2 3ปล่อยครับโดเรมอน
บ้านต่อไปจะเป็นนครดงมันนะครับ80เบอร์เดียว นครดงมัน
โดเรมอนนะครับทีมงาน
หลังจากนครดงมันแล้วจะเป็นวนิดาฟาร์มบวกยักษ์เขียวนะครับ60
เป็นบั้งไฟหมื่นนะครับ
70ตามคิวนะครับ
โดเรมอนนะครับ
ไปดีแล้วละโดเรมอนนะครับ
โดเรมอนนะครับ ขนาดบั้งไฟหมื่นนะครับ
ลากมาอยู่ครับโดเรมอน คือนมมาหลายแต่ติดแม่โดเรมอนโดเรมอน ติดแล้วละยอดคอทำงานได้แล้วครับโดเรมอน เอามาครับบังต่อไปที่30ปีขอให้โชคดี
อาทิตย์ตะวันนะครับ
1 2 3ไปครับอาทิตย์ตะวัน ลำโตก็หมุนลุดไปได้ยดอกอาทิตย์ตะวันนะครับ รถบัสรถทัวร์จาก3 คันสิหมดหรือมาเอาไปก็ได้
อาทิตย์ตะวันนะครับ
อ้อมไปเบิดบ่พอ
เออ
เออ
มันปิดทางเข้าทางออกเลยมันไม่ให้ออกจากคน
เออ อ่ะ สลับบ้างต่อไป
เปลงแล้วครับของสราชวงศ์บวกแลมโบอีสานครับเวลา345 วินาที ลากควนมาบางๆก็เริ่มเบี้ยเริ่มบางเอาละของอาทิตย์ตะวันนะครับ
ลุ้นรอดาวดวงใหม่นะครับ70 80หลักการชยานัน
ครับ 20 40 ราคาครับ 1 2 3ปล่อยครับ
สับเปลือบอกเพชรแสนแก้วนะครับ
ไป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  บางน้อยก็แล้วบางไงเบิ่งกันนะว่าท่าน
ลุ้นรอบ้างต่อไปนะครับ
50 70 มีรุ่นอยู่เลยครับของครับ ราชาบุกดำบวก วิทยาพาลอง
ลุ้นรอบ้างต่อไปซอใหญ่บวกไผ่สีทอง50เบอร์เดียว
ลากมาอยู่ครับของเพชรแสนแก้ว บวกสับเปลือ โอ้คอมเมนทอหากระสิ 200ผ่านไปครับของวิทยาบกดำ ราชาบกดำบวกวิทยาพาลอง สื่อมันก็ต้องขอโทษหลายๆด้วยเพราะว่ามันบ่คุ้นนะครับ
เพิ่นห้องตอนเริ่มออกมาพ่อ ราชาประจำ
เริ่มเบียนเริ่มวางกันด้วยครับของ สับปะเลอบวก
เพชรแสนแก้ว
เพชรแสนแก้วนะครับบังสองนิ้วเล่าเผาหลายขึ้นจำมันเงี้ย
สับปะเลอบวกเพชรแสนแก้วนะครับ